สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับ เอฟ ซี สาวน้อย เอฟ ซี น้องอุ๋งอิ๋งครับ พบพ้อกับบ่าวโทนในช่องบ่าวโทน ทองพูนแบ้น้อยน้องอุ๋งอิ๋งครับ บรรยากาศยามเช้าๆครับพี่น้อง หน้าบ้านน้องอุ๋งอิ๋งครับ ไอโดเพิ่นฮู้ว่า เอื้อยเพิ่นสิกลับมา แล่นซ้ายแล่นขวาแล่นหน้าแล่นหลังแนมทางแล้วบานนี่โด โด ใช่ล่ะ บรรยากาศครับ สดชื่นครับพี่น้องยามมื้อเช้านี่โอ้ย บรรยากาศแบบนี้นี่พออยากสิขึ้นไปนอน เย็นๆอยู่เทิงดาดฟ้า แต่ว่าด้วยภาระหน้าที่เนาะพี่น้องเนาะ เวลาเวียกเวลางานเฮา เฮาก็ต้องลุกมาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน นอนเอาไว้นอนทีหลังครับ นี่ ในน้ำมีข้าว ในข้าวมีนา ในนามีข้าวครับ ในน้ำมี ในนามีข้าว ในข้าวมีน้ำ น้ำก็ถือว่าโอเคนะครับนี่ เสียอย่างเดียวครับพี่น้องบ่มีปลา เสียแต่มันบ่มีปลานี่แหละมันบ่มีสระแม่พี่น้องแถวนี้ รอบๆนี่รัศมี ส่ำ ออกไปสี่สิบห้าสิบไร่นี่บ่มีสระที่มีปลาเลยเด้ สระนี่เพิ่นก็สูบออกหมด นี่ มีถัดไปนะ ถัดไปหันสระนั่นนั่นมีปลาบ่ได้สูบ ถัดไปหันก็มี แต่ว่า น้ำมันมาบ่ทันฮอดกันนะครับ ปลามันก็ยังบ่ทันมา มาบ่ทันออกมาดอก เพิ่นก็ลัดไว้อยู่ มื้อนี้ครับน้อง ทีมงานรถตู้นะครับ เดินทางกลับบ้านนะครับ ทีมงานรถตู้เดินทางกลับมาบ้านก่อนนะครับ พี่น้องเพราะว่าช่วง มีคอนเสิร์ตนี่ว่างงานอยู่สี่มื้อนะครับ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่นะครับสิไปมีงานอีกเทื่อนึงวันที่ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดนะครับ ช่วงสี่มื้อ ว่างงานกะเลย ต้องเดินทางกลับมาบ้านนะครับ สี่มื้อได้อยู่บ้านก็ถือว่าหลายหลายมื้อพอสมควรนะ ว่างสี่มื้อนี่บ่ธรรมดานะครับ ถ้าได้เปิดวงมานี่บ่มีโอกาสว่างสี่มื้อนะครับ เต็มที่มื้อเดียวครับ <laughs> ช่วงนี้ก็ <coughs> ลมเย็นๆครับเช้านี้ ลมแบบนี้นี่เหมือนกับฝนตกทางอื่นนะครับฝนตกทางอื่นทางไกล ลมมันก็เลยเป็นลักษณะนี้นะครับลมเย็นๆ โอ้หมูอ้วน เวลาออกกำลังกายของหมู เวลาขับถ่ายเวลาเข้าห้องน้ำเวลาออกกำลังกายเวลาไปเลาะสาว หมูอ้วน โด โด นี่ยังอะไรอยู่หัน คือเมื่อกี้นี่ โดกำลัง สิย่างเขา ไปในบ้าน ย่างสวนกับเฮาเลย พอเฮาเว้าไอ้ขึ้นมาว่า สวัสดีครับโดหันงวกปั๊บย่างมา <laughs> งวกปั๊บย่างนำกลเลย โดรถตู้มาแล้ว โด โด รถตู้รถตู้ เอาจอบโดจอบโด โอ้ย <laughs> ไอหมูอ้วน
สวัสดีค่ะรถมา มาแล้ว
ไอหมูอ้วน รถมาโดดรถมา บรรยากาศครับ เออบักแตงโมพันธุ์หยังล่ะหน่วยยาวอาดลาดไหม หน่วยยาวว่าแม่นบักฟัก บักแตงโมเพิ่น พันธุ์อะไรรสชาติเป็นยังไงเฮาบ่ทันเคยกินนะครับแบบนี้ ส่วนใหญ่จะเคยกินแต่บักแตงโมหน่วยกลมๆเนาะหน่วยกลมๆลีๆพอสำนึงนะแต่อันนี้ รูปทรงเพิ่นคือกับบักฟักเลยนะครับ วันนี้น้องเดินทางกลับบ้านนะครับใครที่ยังไม่ได้เสื้อนะครับ ยังบ่ได้สั่งเสื้อนะครับ ต้องการเสื้อพร้อมลายเส้นทักมาเลยครับพี่น้อง ทักมาเลยครับเสื้อพร้อมลายเส้น หลังจากที่เมื่อวานบ้างสีหมดไปแล้วนะครับ ที่น้องเส้นไว้ เดี๋ยวมื้อนี้ให้น้องเส้นเพิ่มนะครับเสื้อที่เหลืออยู่ ที่บ้านเดี๋ยวให้น้องเส้น ให้ทุกตัวเลยนะครับ เพราะว่าน้องนำไปขายหน้างานแม่น้อยนำไปขายหน้างานก็ขายดีครับ ตัวละสามห้าศูนย์พร้อมลายเส้นนะครับที่บ้านคือกันครับพี่น้อง พร้อมลายเส้นคือกันครับ เดี๋ยวน้องกลับมามื้อนี้น้องจะได้เส้นไว้นะครับผู้ใดอยากได้ลายเส้นหรือว่า คิดว่าบ่ต้องเอาลายเส้นก็ได้ก็ทักมานะครับ บางตัว บางสีก็ยังมีนะครับที่บ่ได้น้องบ่ได้เส้นไว้นะครับ ซื้อ ได้ขวดติล่ะ ไปตลาดพายุมาครับเมื่อเช้า ซื้อพริกแห้ง มา ขัวนะครับเนื่องจากพริกป่นหมด บ้านกินพริกป่นดีครับเพราะว่า เฮ็ดซอยจุ เฮ็ดไอ้ กับข้าวที่ใส่พริกป่นนะน้ำพริกน้ำแจ่วพวกนั้น ยามมื้อเช้าอยู่กับพี่โดอยู่กับบรรยากาศแบบนี้ก็มีความสุขเลยครับพี่น้อง นี่ อยู่กับน้องๆย่างเล่น นั่งเล่น เพลินๆนะครับเพราะว่าอากาศมัน สดชื่นครับ สำหรับวันนี้ก็มื้อ เข้าพรรษานะครับพี่น้อง วันเข้าพรรษานะครับมื้อนี้ก็อ่ะ คิดดีทำดีครับสิ่งดีๆจะตามมาครับพี่น้องคิดดีทำดี สิ่งดีๆตามมาดวงชะตาเปิดชีวิตเปิดโชคลาภเปิดการเงินเปิด เรื่องราวดีๆสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ ให้ร่ำให้รวยอยู่ในครอบในครัว ความสุขจงบังเกิดแก่ตัวท่านทุกคนนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้องขอบคุณเพื่อนพี่น้อง เอฟ ซี ครับฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ครับฝากเบิ่งโฆษณาครับสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวไว้สำนีสักก่อนพี่น้องเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ